สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลานะครับ วันนี้ก็จะเอาคู่นี้มาวิ่ง Apex Beat Swift สีขาว Platinum คู่นี้ผมใช้งานไป 150 กว่ากิโล นะครับ ประมาณ 140 กิโลเนี่ยเป็นการวิ่งบน ลู่วิ่งไฟฟ้านะครับ แล้วก็อีกประมาณ 13 กิโลวิ่งบน ลานจอดเฮลิคอปเตอร์เป็นพื้นที่กลมๆเล็กๆนะครับ ผมวิ่งไป ราวๆ13 กิโล เดี๋ยววันนี้จะมาวิ่งบนถนนจริงครั้งแรก กะว่าจะวิ่งสัก1 half นะครับ ไม่รู้จะไหวไหมยังไงเดี๋ยวขอตัวไปวิ่งก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมา รีวิวให้ได้รับชมรับฟังกันครับ เรียบร้อยแล้วครับวันนี้ วิ่งไปทั้งหมดตกลงวิ่งได้ 12 โลนะครับ ไม่ถึง half มันวิ่งถึงประมาณสักโซน 3.2 3.3 นะครับ หัวใจก็เริ่ม drift นะครับก็คือค่อนข้างสูงไปนิดก็คือ พอก่อนเอาเท่านี้ก่อนนะครับ 12 กิโล สำหรับการวิ่งบนถนนจริงของ Apex Beat Swift คู่นี้ นะครับ เดี๋ยว แวะเหนื่อยแป๊บแล้วก็เดี๋ยวจะ รีวิวให้ฟังกันนะครับว่า feel คู่นี้เป็นยังไงครับผม โอเคครับสำหรับ feel ของ Apex Beat Swift สีใหม่นะครับ สีขาวแพลตินัมเนี่ยก็คือว่าส่วนใหญ่ผมเอาไปวิ่งบนลู่ไฟฟ้า นะครับ ก็ประมาณ 140 กิโลก็วิ่ง ยาวสุด 2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ เกือบเกือบ 24 กิโลนะครับ ประมาณ speed เกือบ 10 นะครับ ก็คือ pace 6 ต้นๆ แล้วก็มีวิ่ง 2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ผมวิ่งยาว 2 ชั่วโมง ชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมง 45 นะครับ ก็วิ่งประมาณ pace 6 pace 6 เป็นหลัก แล้วก็มี วิ่ง 5K นะครับ pace 4 5 7 ก็มี 12K เป็นประมาณ pace 520 อะไรเงี้ยครับ ก็รู้สึกว่า โอเคนะครับ คือการใช้งานบนลู่วิ่งเนี่ยถือว่า ดี ถือว่าสอบผ่าน เพราะว่า รองเท้าจริงๆ ถ้าวิ่งบนลู่วิ่งเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องนุ่มมาก นะครับ แต่ว่าคู่นี้ก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์นุ่ม แต่ว่ามัน มัน firm มันมีความ firm แฝงเข้ามามันวิ่งง่ายบนลู่ก็คือว่าวิ่งแล้วมันไม่ยวบนะครับส่วนใหญ่ รองเท้าวิ่งลู่ไฟฟ้าเนี่ยให้มัน แข็งๆหน่อยก็น่าจะโอเคเพราะว่าบนลู่เนี่ยมันมี ตัว absorber หรือตัว ดูดซับแรงกระแทกจากการวิ่งอยู่แล้วนะครับ มันไม่จำเป็นต้องใช้รองเท้าที่นุ่มมากแต่ว่า จากการใช้งานเอาคู่นี้ไปวิ่งถือว่าโอเคแล้วก็ได้ออกยาว การระบายอากาศถือว่า ดีนะครับปัญหาบาดกัดเสียดสีอะไรเนี่ยไม่มี นะสวมใส่สบาย และทีนี้วันนี้วิ่งถนน12กิโล ก็รู้สึกว่ามันให้ feel ที่ต่างกันเพราะว่า feel ถนนเนี่ยมันเป็น feel ของจริง และทีนี้ผมรู้สึกว่าจากรุ่นแรกโฟมรุ่นนี้มันเปลี่ยนไปก็คือมันมีความ firm มากขึ้นรุ่นแรกเนี่ยมันจะมีความ นุ่มเด้งมันจะมีระยะยุบมาก บางคนบอกว่ามันยวบไปนิดนึง ผมก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกันผมก็ว่ามันมีอาการยวบเล็กๆเกิดขึ้น แต่รุ่นนี้ไม่มีมันมีความ แน่นความ firm มากขึ้นแต่ก็ยังคง character ของโฟมนุ่มวิ่งสบายวิ่งง่าย ส่วนความคาดหวังที่ว่าเรื่อง ของแรงดีดเด้งผมมองว่ามันมีความเด้งกลางๆนะครับ มันมีความเด้งกลางๆส่วนความดีดของแผ่น ผมมองว่ามันไม่ชัดนักคือมันไม่ได้ดีด ชัดเจนแต่ว่ามันอาศัยการ ส่งเท้าได้ ดีระดับหนึ่ง ผมมองว่าการ ลงเท้าของคู่นี้ คือลักษณะพื้นรองเท้าด้านล่างมันไม่ได้ มี slope มีความ เชิดมากและทีนี้ การลงเท้าด้วยหน้าเท้าผมมองว่า แตะยกแตะยกเนี่ยมันไม่ค่อย เข้ากับการออกแบบของรองเท้าเท่าไหร่ ก็คือโดยส่วนตัวคิดว่า วิ่งลงเต็มเท้าหรือกลางเท้าน่าจะโอเคกว่าเพราะว่าพื้นรองเท้ามันไม่ได้ โค้งมากแล้วก็ เท้าเราสัมผัสกับพื้น ค่อนข้างเยอะนะครับ คือลงเต็มเท้าเนี่ยลงได้สบายแล้วก็ มันน่าจะเข้ากับ character ของโฟมและแผ่นก็คือว่า แผ่นมันอะรู้สึกว่ามันไม่ได้ โค้งไม่ได้งอไม่ได้ให้ตัวนะรู้สึกว่าแผ่นของเขา T เท่าไหร่ T 700หรือ T 800เนี่ยถ้าจำไม่ผิดน่าจะ T 800นะครับก็คือว่า ยิ่งตัวเลขข้างหลังนะครับอย่างเช่น400 500 600 700 800เนี่ยยิ่งตัวเลขเยอะมันก็จะมี ความแข็งมากขึ้น มีความเบา มากขึ้นก็คือน้ำหนักลดลงนะครับแข็งมากขึ้นน้ำหนักลดลงแล้วก็มีราคาแพงขึ้น ของ Swift เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น T 800ก็คือมันมี ความแข็งมากน้ำหนักเบา และทีนี้การให้ตัวผมว่ามันให้ตัว แทบไม่ได้เลยมันมีความแข็งมากและลักษณะการส่งของแผ่นเนี่ยมัน มันไม่ได้ช่วยในลักษณะของการ กดแล้ว ส้นยกแล้วก็มันดีด งัดส้นส่งไปข้างหน้า แต่มันให้ feel ประมาณรองเท้ากระทืบ แล้วก็ส่งก้าวยาวออกไป ผมว่ามันให้ feel แบบนั้น ส่วน character ของโฟมผมมองว่ามันเป็นโฟมที่ นุ่มเป็นหลัก แล้วก็มีความแน่น ปรับจูนเข้ามาให้ รู้สึกว่ามันไม่ยุบยวบมากเหมือนรุ่นแรก มันให้ feel วิ่งง่าย วิ่งสบาย ไม่ล้าขา ขาไม่ช้ำ ขาไม่ล้า ความมั่นคง ของโฟมเนี่ย คือโฟมเขาค่อนข้างสูง แล้วทีนี้ มันยังมีอาการ เหมือนกับเราวิ่งแล้วรู้สึกโคลงเคลงนิดๆนะครับ มันดิ้นนิดๆ มันจะให้ feel ที่รู้สึกว่ายังไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ เวลาเข้าโค้งแรงๆ เข้าโค้งเร็วๆ รู้สึกว่ายังต้องเราต้องทรงตัวให้ดีระดับหนึ่งนิดหนึ่ง นะครับ ส่วนการยึดเกาะของดอกยางพื้นรองเท้าผมมองว่า วันนี้วิ่งมา 12 กิโลไม่น่ามีปัญหาอะไรเรื่องการยึดเกาะ นะครับ ก็คือยังไม่ได้ test วิ่ง ในพื้นผิวที่เปียกแต่ว่าในพื้นผิวแห้ง เช่น ถนนลาดยางหรือว่า ถนนคอนกรีตถือว่า โอเคครับ ไม่เจอ ปัญหาอะไรยึดเกาะได้ดี ส่วนความทนทาน เดี๋ยวจะให้ดูรูปว่า รองเท้าที่ผ่านระยะ ประมาณ 160 กว่ากิโลเป็นยังไง ก่อนมาวิ่ง run เนี้ยมันมีระยะสะสมอยู่ประมาณ 150 กว่ากิโล คือพื้นแทบไม่สึกเลย นะครับ ทั้งพื้นด้านหน้าแล้วก็พื้นด้านหลังพื้นแทบไม่สึกเลย ก็ถือว่า ทนทานดีนะครับผม การระบายอากาศ ถือว่าโอเค ระบายอากาศดี แต่ว่าเจอปัญหา โฟมสะสมความร้อนเล็กๆ วันนี้วิ่งถนน มันต่างจากวิ่งลู่เพราะว่าวิ่งลู่เนี่ยผมวิ่งในห้องแอร์ นะมันไม่เจอปัญหาเรื่องความร้อนแต่ว่าวันนี้วิ่งถนนรู้สึกว่า โฟม midsole แล้วก็พื้นรองเท้าด้านใน มีอาการสะสมความร้อนเล็กๆ แต่ว่าในส่วนของ ผ้า upper เนี่ย ไม่มีปัญหาเรื่องระบายความร้อนนะครับ ปัญหาบาดกัดเสียดสีอะไรของรุ่นนี้ไม่มีนะ รู้สึกว่า สวมใส่สบายดี การเลือกไซส์ผมเลือก เผื่อครึ่งไซส์มาตั้งแต่Swift สีแรก มารุ่นนี้ก็เลือกเผื่อครึ่งไซส์ก็คือ ตัดปัญหาเรื่องของหน้าเท้าเรียว นะครับ รุ่นนี้ทำออกมาหน้าเท้าเรียว ต้องเพิ่มครึ่งไซส์โดยส่วนตัวผมแนะนำให้เพิ่มครึ่งไซส์ นะครับ ความยาวก็ พอเพิ่มครึ่งไซส์แล้วถือว่าโอเค มันไม่ได้ ยาวมากไปนะครับ ถือว่ากำลังดี ส่วนความกว้างก็ เลือกเผื่อครึ่งไซส์ดีกว่า ปกติผมใส่ 10 US 28เซนติเมตรหรือ EU 44 คู่นี้ 10.5 US EU 44.5 นะครับ 10.5 US 28.5เซนติเมตร EU 44.5 น้ำหนักผมจำไม่ได้แล้วเท่าไหร่รู้สึกจะ ประมาณไม่เกิน 220 กรัม ราคาตอนนี้ ราคาป้ายมันรู้สึกจะ 4,990 บาท แต่ว่าปกติเนี่ย ผมซื้อของในช่องทาง Shopee อะไรเงี้ยก็จะรอโค้ดลด รอวันลดราคา ไม่ลดเราก็ไม่ซื้อ นะครับ ก็ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 3,000 ปลายๆนะครับ สรุปถามว่าคุ้มไหมสำหรับคู่นี้ที่เป็นรองเท้าไทยในราคาไม่เกิน 4,000 บาทที่เป็น super shoe แล้วก็ใช้วัสดุ เกรดดีที่สุดเท่าที่ แบรนด์จะหามาได้ ถ้าถามผมผมถือว่าเขาพัฒนามาจากรุ่นแรก ก็คือ Speed One แล้วก็ ทำได้ดีเกินมาตรฐานนะ ถ้าถามผมว่า ถ้าดูตามสเปค แล้วก็ feel การ วิ่ง การสวมใส่ถือว่า พัฒนาได้ดี แล้วก็เขามี service mind ที่ดีก็คือว่า เขารับฟังปัญหาต่างๆ แล้วก็เอามาพัฒนาปรับปรุง ในแต่ละเวอร์ชันให้มันดีขึ้น เพื่อกำจัดข้อด้อย แล้วก็ เสริมความสมบูรณ์ให้รองเท้ามัน สมบูรณ์มากขึ้น ก็ต้องขอชมเชยทางแบรนด์มาณตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ขอให้ทางแบรนด์รักษาคุณภาพ ของผลิตภัณฑ์ของสินค้าไว้อย่างนี้เรื่อยๆนะครับ โอเคครับ ก็ น่าจะมีเท่านี้สำหรับการ รีวิว Apex Beat Swift สีขาว Platinum นะครับ แล้วไว้พบกันใหม่กับคลิปต่อไป สวัสดีครับ